ก็เด็กก็เปิดร้านตัดผมร้าน Bang Him Barber Shop มา2ปีแล้ว ก็ช่วงนี้ก็กระทบเกี่ยวกับ มาตรการโควิดนี่แหละ ก็ ใครก็ไม่อยากให้เกิดแต่ พอเวลามันเกิดแล้ว จะดีส่งผลกระทบในการใช้จ่าย เช่าค่าเช่าก็เดินปกติ แต่คนที่มาตัดผมก็เริ่มน้อย เพราะว่า บางคนเขาก็กลัวในการที่จะตัดผมเพราะว่าระยะใกล้ชิด แต่ทีนี้เราก็ต้องตามมาตรการของที่เขาได้วางไว้ ฉะนั้นเขาบอกว่าให้เว้นระยะห่าง แต่ได้ตัดปัญหาเลยในการตัดผมคือรับเฉพาะแค่คิว ก็คือมีการโทรจองล่วงหน้า ก็จะรันตามคิวคิวนี้คิวนี้ก็คือไม่มีให้รอในร้าน ปกติเราจะมีการในรอในร้านเป็นก็คือตามคิวในร้าน แต่เราพอมาตรการโควิดมาปุ๊บ เราเลยออกมาตรการของเราเองต่อว่าจะตัดผมต้องโทรจองคิว พอเราจองคิวปุ๊บเราตัดเสร็จคนหนึ่งคนหนึ่งออกแล้วก็คนหนึ่งเข้า พอคนหนึ่งออกแล้วก็ฆ่าเชื้อ พ่นสเปรย์พอเสร็จต่อไปปุ๊บก็คนต่อไปขึ้น ก็เราจะรันให้คนละหนึ่งหัวนี่ครึ่งชั่วโมง พอ สำหรับ ลูกค้าท่านใดที่อยากเสริมหล่อแนวทรงผมวินเทจก็สามารถโทรจองได้ 0843959075 เพราะว่าช่วงนี้เราจะรับจองเป็นทาง ติดต่อทางเบอร์เพื่อให้สะดวกในการตัดและเว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของลูกค้า เส้นทางของร้านตัดผมเส้นก็จะตั้งอยู่ที่ถนน วอคามพิพิธเส้นวัดบางนาราก่อนถึงวัดบางนารานะครับ